ลักษณะการพูดของสัตบุรุษ ภิกขุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรมสี่ประการเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัตบุรุษ สี่ประการอย่างไรเล่าสี่ประการคือ 1. ภิกขุทั้งหลายสัตบุรุษในกรณีนี้แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่นก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏจะกล่าวทำไมถึงเมื่อไม่ถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่นก็นำเอาปัญหาไป ทำให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนลง กล่าวความไม่ดีของผู้อื่นอย่างไม่พิสดารเต็มที่ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษ 2. ภิกขุทั้งหลายสัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีกคือแม้ไม่ถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่นก็ยังนำมาเปิดเผยให้ปรากฏ จะต้องกล่าวทำไมถึงเมื่อถูกใครถาม ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของบุคคลอื่นก็นำเอาปัญหาไปทำให้ไม่หลีกเลี้ยวลดหย่อน กล่าวความดีของผู้อื่นโดยพิสดารบริบูรณ์ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษ 3. ภิกขุทั้งหลายสัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีก คือ แม้ไม่มีใครถามถึงความไม่ดีของตนก็ยังนำ มาเปิดเผยให้ปรากฏทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อถูก ถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความไม่ดีของตนก็ไม่นำเอาปัญหาไปหาทางทำให้ลดหย่อนบิดพลิ้ว แต่กล่าวความไม่ดีของตนโดยพิสดารเต็มที่ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษ 4. ภิกขุทั้งหลายสัตบุรุษอย่างอื่นยังมีอีกคือแม้มีใครถามถึงความดีของตนก็ไม่เปิดเผยให้ปรากฏทำไมจะต้องกล่าวถึงเมื่อไม่ถูกใครถามเล่า ก็เมื่อถูกใครถามถึงความดีของตนก็นำเอาปัญหาไปกระทำให้ลดหย่อนหลีกเลี้ยวเสีย กล่าวความดีของตนโดยไม่พิสดารเต็มที่ภิกขุทั้งหลายข้อนี้พึงรู้กันเถิดว่าคนคนนี้เป็นสัตบุรุษภิกขุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้แลเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัตบุรุษ